เงินอย่างเงี้ยหรือไปทำอะไรที่มันเป็นการทำผิดกฎหมายเสียเอง ในขณะที่คนที่เป็นตำรวจควรจะต้องพิทักษ์กฎหมายใช่ไหมอันนี้ต่างหากเป็นเครื่องที่ควรซีเรียสและหนูรู้สึกว่าอันนี้คือการทำลายเกียรติของตำรวจแต่ไม่ใช่ด้วยการแต่งชุดไปจดทะเบียนในความรู้สึกหนูนะคะอันนี้ก็เป็นความรู้สึกหนูเหมือนกันก็ยืนยันนะคะยืนยันต่อให้หนูไม่เห็นด้วยกับคุณอาแต่หนูก็รู้สึกว่าคุณอาเรวัตท่านก็มีสิทธิ์ที่จะแสดงความคิดเห็นได้แต่ว่าเมื่อท่านแสดงความคิดเห็นในสื่อโซเชียลในที่สาธารณะท่านก็ต้องย่อมใจกว้างพอที่จะให้คนอื่นวิพากษ์วิจารณ์ความคิดความเห็นของท่านได้เช่นเดียวกัน
ค่ะคือท่านบอกว่าท่านติดท่านใส่เครื่องแบบแล้วไปหอมแก้มไง คือถ้าเกิดไปเปิดเผยก็
เอาแล้วถ้าสมมุติว่าเป็นงานแต่งงานสมมติหนูถามในเชิงกลับกันในเคสที่เป็นงานแต่งงานของคู่บ่าวสาวที่เป็นชายหญิง โดยทั่วไปเจ้าบ่าวเป็นข้าราชการตำรวจอย่างเงี้ยแล้วเจ้าบ่าวหอมแก้มหรือแม้แต่จูบเจ้าสาวอย่างเงี้ย จะมีคนรู้สึกว่ามันน่าขยะแขยงหรือรังเกียจเท่ากับเคสที่เป็น LGBTQ ไหมถ้าหนูตั้งคำถามด้วยมาตรฐานเดียวกันน่ะ หนูว่าแน่นอนคุณก็ต้องมองว่าในเคสที่เป็นชายชายเนี่ยดูน่ารังเกียจและน่าขยะแขยงกว่าเคสที่เป็นชายจริงหญิงแท้อยู่แล้วเพราะว่าโดยส่วนหนึ่งสังคมไทยก็มีอคติไม่มากก็น้อยต่อคู่รักที่เป็น LGBT อยู่แล้วและเรื่องนี้มันเป็นเรื่องใหม่หนูก็พอเข้าใจได้ว่า บางท่านท่านก็ยัง คือกฎหมายมันเปิดกว้างแล้วแหละแต่ด้วยจารีตด้วยอะไรหลายอย่างของความรู้สึกแล้วก็ความรู้สึกนึกคิดคนมันยังตามกฎหมายไม่ทันหนูก็เข้าใจได้ว่าเขามีสิทธิ์ที่จะมองถ้าหนูพูดแบบแฟร์ๆแต่ว่าถ้ามันเป็นการมองโดยส่วนตัวปัญหามันก็ไม่ได้เกิดหรอกแต่ถ้ามันเป็นการแสดงความคิดเห็นในโซเชียลอ่ะก็ต้องรับ feedback ได้เหมือนกันนะถ้ากระแสคนที่เขาจะไม่เห็นด้วยกับคำพูดของท่านอะไรอย่างเงี้ย
แพรรี่ไปตั้งคำถามท่านตอบไหมครับที่บอก
ไม่มีเลยค่ะไม่มีเลยแล้วก็หนูไม่ทราบว่าตัวคุณอาเองเขาได้ออกมาแสดงความคิดเห็นอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่านะคะแต่ว่าอันนึงที่หนูเห็นที่มีคนมาตอบแล้วหนูก็พอเข้าใจก็คือมันเป็นเรื่องภาพลักษณ์ เขามองว่ามันเป็นเรื่องของการรักษาภาพลักษณ์ขององค์กร น่าจะประเด็นนั้นนะเพราะว่าถ้าประเด็นอื่นมันมองไม่เห็นเลยอะถ้าเป็นประเด็นเรื่องภาพลักษณ์ก็มันก็พอมีน้ำหนักแหละแต่ว่าหนูยังไม่เห็นว่าไอ้ที่เขาทำต่อให้เขาหอมหรือจูบกันนะก็เขาเป็นคู่รักกันโดยถูกต้องไง ใช่ไหมอะถ้าเขาไม่ได้เป็นคู่รักกันสิถ้าเขาไม่ได้เป็นคู่รักหรือมันมีลักษณะของการเป็นกิจกรรม ร่วมเพศอะไรอย่างเงี้ยอันนั้นน่ะน่ารังเกียจจริงอันนั้นน่าขยะแขยงน่ารังเกียจจริงแต่อันนี้เขาเป็นคู่รักกันและเขาก็จดทะเบียนโดยถูกต้องตามกฎหมายกฎหมายรองรับว่าเขาคือคู่สมรสกันแล้วจะไปขยะแขยงเขาทำไม
เป็นอะไรนะเขาเป็นคู่รักที่จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย
ใช่เขาเป็นคู่รักไงแล้วเราไปมีสิทธิ์อะไรเขาเป็นคู่รักที่ต่อไปเนี้ยเขาจะต้องใช้ชีวิตร่วมกันนะถ้าเขายังไม่ได้จดไม่ได้หย่ากันอะไรกันเขาจะต้องใช้ชีวิตร่วมกันไปจนตายอ่ะแล้วเราจะไปขยะแขยงเขาทำไม
ถ้าเกิดการกิริยาท่าทาง มันก็ไม่ได้เกินงามใช่ไหมในมุมของคุณแพรรี่
ไม่ได้เกินงามหนูว่าไม่ได้เกินงามค่ะมันเป็นเรื่องทั่วไปของในลักษณะของการแสดงออกต่อคู่รักของเขา ให้เขาเถอะวันพิเศษของเขาแค่วันเดียวมันไม่ใช่เป็นการแบบแต่งชุดเจ้าที่ตำรวจแบบพร่ำเพรื่อไปทำกิจกรรมแบบพร่ำเพรื่อให้เขาเถอะวันจดทะเบียนสมรสหนูว่ามันเป็นวันสำคัญมันเป็นวันพิเศษของเขาว่าแสดงความยินดีกับเขาไปเถอะเอ็นดูเขาเถอะอ่ะเอ็นดูเขาก็ได้อะอย่างน้อยถ้าใช้คำแบบน่ารักหน่อยก็เอ็นดูเขาไปเถอะค่ะ
แล้วพอคุณแพรรี่ออกมาก็เหมือนกับช่วยปกป้อง อะไรกายก็ชัดเจนเนาะไม่รู้ว่าผู้เป็นได้ บล็อกมาก่อนบ้างไหม
ไม่ เขาอาจจะเห็นข้อความหนูแหละเพราะว่าคนแชร์เยอะคนแชร์เยอะอะไรเยอะแต่โดยส่วนตัวไม่ได้มีแล้วหนูก็ไม่ได้หวังว่าจะต้องให้ใครไม่ว่าจะเป็นคุณอาหรือไม่ว่าจะเป็นท่านตำรวจกับแฟนเขาอะนะคะแฟนหนุ่มเขาจะต้องทัก inbox อะไรมาหาหนูส่วนตัวไม่มีเพราะหนูแสดงความคิดเห็นก็เป็นการแสดงความคิดเห็นแบบสาธารณะเหมือนกัน หนูต้องการสื่อสารกับสังคมนะคะอันนี้พูดตรงๆที่หนูโพสต์ไปหนูต้องการสื่อสารกับสังคมโดยรวมหนูไม่ได้ต้องการจะมีวิวาทะกับตัวคุณอาอันนี้ด้วยความนับถือด้วยความเคารพคุณอานะคะเคารพจากใจจริงเนี่ยเพราะว่าก็นับถือคุณอาเป็นตำรวจที่มีความสามารถเป็นผู้ใหญ่นับถือของคนนั้นหนูก็แสดงความยินดีกับเขาฉะนั้นหนูว่าไม่ได้โพสต์เพื่อจะวิวาทะหรือจะไปปกป้องส่วนตัวแต่เป็นการโพสต์เพื่อต้องการสื่อสารกับสังคมกับเรื่องนี้ว่าหนูมองแบบนี้แล้วหนู ก็ทิ้งท้ายส่วนตัวหนูว่าหนูมองว่าเกียรติตำรวจก็คือการที่เราประพฤติตนซื่อสัตย์สุจริตใช่ไหมคะแล้วก็ทำงานรับใช้แผ่นดินอันนี้คือเกียรติของข้าราชการมันควรจะไปโฟกัสกันเรื่องนั้นมากกว่า
ก็อาจจะเป็นมุมมองหนึ่งนะของแต่ละบุคคลแต่เผอิญมุมมองนั้นถูกเอาออกมาในสาธารณะ
ใช่ค่ะ ไม่ถ้าเราบ่นกันอยู่บ้านด้วยพวกกันเองหรือแม้แต่เจ้าหน้าที่ตำรวจเขาจะบ่นเห็นด้วยเห็นต่างอ่ะหนูไม่ได้รู้สึกอะไรเลยนะแต่ว่าเราต้องถ้าเราเลือกที่จะแสดง action หรือแสดง ความคิดเห็นต่อสื่อต่อสาธารณะเราก็ต้องใจกว้างให้คนอื่นเขาวิพากษ์วิจารณ์ความเห็นเราได้เช่นเดียวกันนะคะมันก็เป็นแบบนี้ค่ะ
เออ เออ <laughs> เปลี่ยน ดีเนาะ
ค่ะ
แล้วจะเงียบไปไหมเรื่องนี้หรือว่าคุณแพรรี่มันน่าจะมี
มันไม่ได้เป็นเรื่องใหญ่นะอย่าทำเป็นเรื่องใหญ่เลยอย่าคิดว่าต้องโต้แย้งกันไปมาหรือว่าต้องถึงกับขั้นว่าอะไรกันแสดงความคิดเห็นก็แสดงความคิดเห็นเราอาจจะเห็นต่างกันเรื่องนี้แต่หลายๆเรื่องเราก็เห็นด้วยกันได้นี่คะมันก็แค่เรื่องเดียวแสดงความคิดเห็นแล้วก็จบใช่ค่ะประชาธิปไตย
ต่างมีมุมมองก็เอามาแชร์กันแต่พอมุมแสดงความคิดเห็นที่ต่างจากเราเราก็ลองหาข้อมูลตรองดูที่ว่า มันเป็นไปได้บ้างไหมก็คือเปิดใจกันและกันเนาะ
ใช่ไม่ใช่ว่าเห็นต่างกันแล้วเดี๋ยวต้องมาผูกเวรโกรธเกลียดกันไม่ใช่นะหนูก็ไม่ได้ไปรู้สึกว่าถ้าหนูเห็นต่างกับใครแล้วหนูจะต้องไปโกรธใครอะไรใครไม่ใช่เราแค่เห็นต่างเรื่องนี้เรื่องเดียวนะแต่เรื่องอื่นเราอาจจะเห็นด้วยกันได้เคารพกันได้นับถือกันได้นะคะขอให้ใจกว้างแบบนี้นะคะขอร้อง
<laughs>
เมตตา
ขอร้องพี่แพรรี่บอก
ขอร้องไม่ใช่เดี๋ยวจะแบบโอ๊ยเราเห็นต่างเอ๊ะทำไม ต้องมาเห็นต่างอะไรอย่างนี้ไม่เคารพเราเหรออะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมี mindset ของคนในสังคมเนาะว่าถ้าเราเห็นต่างกันแสดงว่าเราก็ต้องแบบไม่ชอบกันเห็นต่างกันก็ต้องอยู่ตรงข้ามกันอย่างเงี้ยไม่ใช่นะหนูว่าไม่ได้รู้สึกแบบนั้นเห็นต่างก็เฉพาะเรื่องนี้ไงเรื่องนี้เห็นไม่เห็นด้วยก็ขอแย้งหน่อยแต่ว่าเรื่องอื่นหรืออะไรอื่นๆเรายังอาจจะเห็นด้วยกันคุยกันได้อะไรแบบนี้ค่ะ
เอาจริงนะเอาพูดไปถึงเรื่องการใช้เครื่องแบบตำรวจแต่ถ้าใส่เครื่องแบบแล้วไปทำอะไรอย่างนี้ใช้โซเชียลมีเดียในการที่จะแบบเหมือนส่อไปในเรื่องที่มันไม่เหมาะสมเช่นเรื่องเพศเรื่องการโชว์อะไรเงี้ยถ้าอย่างเงี้ยไม่ควรใช่ไหม
หนูรู้สึกว่าไม่ควรมันก็ไม่ควรเพราะว่าชุดข้าราชการมันก็เป็นชุดที่มีเกียรติใช่ไหมคะเราก็ต้องให้มันอยู่ในบริบทที่มันเหมาะสมอันที่ซีเรียสมากกว่าเรื่องที่ว่าใส่แล้วอวดโชว์อะไรอันนั้นก็ส่วนหนึ่งนะคะแต่อันอื่นที่อีกอันนึงแล้วก็แล้วการที่ชาวบ้านเขาซีเรียสมากกว่าเรื่องนี้เยอะมากก็คือการที่ใส่ชุดข้าราชการแล้วไปเบียดเบียนบีทาเขาอะ ไปเบียดเบียนเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจแต่ว่าประพฤติตนไม่ใช่เจ้าหน้าที่ตำรวจอะ
นะนี่ แต่งเครื่องแบบ ไปเขาเรียกว่าไงนะไปตามเสา ไปเรื่องรถติดต่อ
ไปตบทรัพย์ไปอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันมีจริงนะคะนี่เราต้องยอมรับหนูไม่ได้กล่าวหาเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะแต่ข่าวอะที่มันมี
ไม่น่าจะมีนะว่าพี่แพรรี่หรือยังเจออยู่
หนูว่ามีแต่มันก็น้อยแหละด้วยความสังคมก็ช่วยกันวิพากษ์วิจารณ์นะคะแล้วองค์กรตำรวจเองเขาก็ต้องรักษาภาพลักษณ์เขาอะไรเขา แต่มันก็เห็นอยู่ <laughs> มันก็มีข่าวมาเห็นเรื่อยๆ
คุณแพรรี่จะบอกว่าภาพลักษณ์เป็นสิ่งสำคัญสำหรับ
ใช่สำคัญกว่าการกอบกู้ภาพลักษณ์หรือการรักษาภาพลักษณ์ที่แท้จริงคือการทำให้ ชาวบ้านเขาเชื่อมั่นในองค์กรของเราถ้ายิ่งเป็นตำรวจก็เชื่อมั่นในกระบวนการยุติธรรมว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจจะปกป้องและรักษาสิทธิและความยุติธรรมแทนเราเป็นปากเป็นเสียงแทนชาวบ้านตัวเล็กตัวน้อยคนเล็กคนน้อยมากกว่าที่จะไป ช่วยเหลือหรือเกื้อกูลพวกนายทุนหรือคนที่มีอำนาจมีอิทธิพลอะไรอย่างเงี้ย มากกว่าถ้าตำรวจทำได้แล้วหนูเชื่อว่าตำรวจน้ำดีมีเยอะส่วนเยอะนะคะตำรวจมันมีทุกองค์กรนั่นแหละ น้ำดีน้ำเสียหนูว่ามันมีหมดแล้วหนูก็ยังเชื่อมั่นว่า น้ำดีมีเยอะกว่าน้ำเสียนะคะหมายถึงว่าตำรวจที่เขาแบบอุทิศตนเพื่อทำงานน่ะมีเยอะค่ะที่ดีๆคุณอาเรวัตก็เป็นหนึ่งในนั้นนะคะ <laughs> อันนี้พูดแบบถ้าไม่ได้ติดเรื่องความเห็นอะไรอย่างเงี้ยหนูว่าคุณอาเรวัตก็เป็นหนึ่งในนั้นที่เคยทำผลงานสร้างคุณให้แผ่นดินอะไรแบบนี้ ขอบพระคุณค่ะ ค่ะ
คือแบบที่คุณแพรรี่ สงสัยนะว่าเคสเรื่องของ แต่ถ้าเป็นเรื่องใหม่ ไทย
ค่ะ
ทำให้อีกบุคคลที่ยังมี ตะขิดตะขวงใจหรือยังแบบรับไม่ได้
มีสิทธิ์เขามีสิทธิ์นะคะเขามีสิทธิ์ตะขิดตะขวงใจเขามีสิทธิ์ไม่ยอมรับแต่การตะขิดตะขวงใจและการยอมรับก็ต้องอยู่ภายใต้กฎหมาย ใช่ไหมคะเมื่อกฎหมายให้สิทธิ์สมมติเรื่องการสมรสเท่าเทียมเนี่ยถามว่าทุกวันนี้ต่อให้มีสมรสเท่าเทียมแล้วคนยังเห็นด้วย คนทุกคนในประเทศนี้เห็นด้วยกับเรื่องการสมรสเท่าเทียมหมดไหมไม่มีทางบางศาสนาเขาก็ยังมีความเชื่อทางศาสนาเขาว่าชายชายรักกันไม่ได้สมรสกันไม่ได้นู่นนี่นั่นหลายๆองค์กรหลายหลายภาคส่วนก็ยังแอนตี้อยู่แต่คุณจะแอนตี้หรือคุณจะอะไรก็ตามแต่อันนั้นมันต้องอยู่ในมุมในพื้นที่ของคุณความเห็นคุณมันจะอยู่เหนือกฎหมายไม่ได้ก็แค่นั้นเลย แค่นั้นเลยสมมติในครอบครัวคุณอย่างเงี้ยคุณจะไม่โอเคกับเรื่องนี้คุณก็ต้อง ปลูกฝังคุณก็ต้องคุยกับคนในครอบครัวคุณ ใช่ไหมคะหรือบางศาสนาไม่เห็นด้วยคุณก็ต้องบอกกล่าวกับศาสนิกคุณในพื้นที่ของคุณเท่านั้นแต่คุณไม่มีสิทธิ์ที่จะมาบังคับคนอื่นหรือไม่มีสิทธิ์จะมาบอกว่าห้ามมีสมรสเท่าเทียมอย่างนี้ไม่ได้เพราะว่ากฎหมายมันต้องแฟร์และมันต้องยุติธรรมกับคนทุกคนไม่ว่าเขาจะมีเชื้อชาติ ภาษาศาสนาอะไรก็ตามแต่ เขาต้องอยู่เราทุกคนต้องอยู่ภายใต้กฎหมายที่มันให้ความเป็นธรรมกับเราทุกคนอย่างเท่ากันเหมือนสมรสเท่าเทียมเนี่ยมันไม่ได้ทำให้ใครเสียประโยชน์นะคะการที่คนกลุ่มคนเพศหลากหลายสามารถสมรสกันได้มันไม่ใช่ทำให้คู่ชายจริงหญิงแท้เสียผลประโยชน์อะไรจากการมีพรบอันนี้นะคะ มันไม่ได้หรือมันจะผิดกฎจักรวาลก็ไม่รู้อันนั้นก็ต้องไปศึกษากัน นะคะว่ามันผิดกฎจักรวาลหรือเปล่าแบบที่ทนายบางท่านเขาพูด อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ต้องไปศึกษาค่ะ <laughs> อันนี้ก็ต้องไปศึกษาก่อนนะคะอันนี้ไม่มั่นใจ
อะไรเงี้ย มันมีกำลังแฝงด้วย
ว่าเราเข้าใจ อะไร ไปทางไหนท่านก็มีแม้เราที่เห็นไม่ดีแบบนี้ก็ยอมรับไม่ได้ถืออติ แต่ว่า เป็นปัจจุบัน แต่ว่า เข้าใจว่า จะเป็นบท ฟังสองท่านก็เข้าใจ
อันนี้ก็เป็นความคิดเห็นที่ดีมากค่ะก็ต้องเข้าใจกันทั้งสองฝ่ายทั้งสองส่วนนั่นแหละต่อให้ไม่เห็นกันขนาดไหนก็ต้องเคารพกัน
คือ ท่านเอาความเห็นออกมาเปิดในสาธารณะท่านก็ต้องยอมรับในเรื่องของแรงแท้อันนี้เป็นตำรวจไม่ได้แต่ได้ทุกมุมมองเลยว่าใครคิดเหมือนเราไม่เหมือนเราก็
งานเรื่องตำรวจเป็น LGBT ที่เชียงดาว จำได้ไหมตำรวจท่องเที่ยวคุณแพรรี่เคยเจอไหมคะเคยเห็นไหมคะ
หนูเคยออกงานกับท่านครั้งหนึ่งอ่ะนะคะที่บุรีรัมย์งานลูกชิ้นยืนกิน น่ารักมากน่ารักมากแต่งตัวเป็นลิซ่าเลย
ตอนนั้นนั่นคือเป็นตำรวจนะ
ใช่ค่ะ
หน้าที่ตำรวจแล้วเป็น LGBT ที่น่ารักมากแล้วก็เป็นอินฟลูเอนเซอ ของตำรวจเลยนะ มี CFC เยอะแยะมากมาย
ใช่มุมที่น่ารักหลายคนเนี่ยมันก็ทำให้คนเข้าถึง องค์กรตำรวจได้ง่ายขึ้นด้วยนะถ้ามีแบบ เจ้าที่ตำรวจที่เขาเป็นเพศหลากหลายอะไรแบบนี้หนูรู้สึกว่าท่านเหล่านี้ท่านจะทำหน้าที่ได้บางมิติได้ดี
การเรื่องของเราให้ แพรรี่ พอใส่ชื่อรู้จักเรื่องใช้คนให้ก่อการร้ายเป็นแบบนี้ก่อการร้ายแบบไหนผมว่ามันก็จะยิ่งทำให้องค์กรมันลึก
ใช่ถูกต้องค่ะอันนี้เห็นด้วยเลยค่ะ
พยายามมีข้อความด้วยนะคุณแพรรี่นะพอดีเวลาสัก2 นาทีนะ
มีค่ะได้ค่ะ
ค่ะที่คุณสุวิชาบอกว่าตำรวจเจ็บสูญเสียทีไรสำนักงานตำรวจแห่งชาติเสียใจแสดงออกวันเดียว คนข้างกายเคียงข้างดูแลตลอดไปอย่าดูแคลนกัน คงจะบอกว่าการที่เขามีความรักมีครอบครัวแบบอย่างถูกต้องไม่ว่าจะเพศไหน นี่ความสัมพันธ์ที่เขากับครอบครัว มาเขาก็จะดูแล
ใช่ขอแค่ว่าเวลาที่เขาปฏิบัติหน้าที่เวลาเขาปฏิบัติหน้าที่ในฐานะของข้าราชการขอให้เขาปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มที่อย่างเต็มกำลังแล้วเขาก็ไม่ได้เบียดไม่ฉ้อราษฎร์ไม่บังหลวงนะคะแล้วก็ไม่เบียดบังเอาเวลาข้าราชการไปทำอย่างอื่นอันนั้นถ้าเป็นแบบนั้นหนูจะซีเรียสมากกว่าเช่นถ้าหนูเห็นว่า แฟนเจ้าที่ตำรวจเอารถตำรวจไปซื้อกับข้าวอะไรอย่างเงี้ย <laughs> อันนั้นน่ะหนูจะรู้สึกว่าอันนี้ฉันซีเรียสนะเพราะว่าฉันก็เป็นคนหนึ่งที่เสียภาษีใช่ไหมฉันก็คาดหวังว่า เออสมบัติแผ่นดินอะไรอย่างเงี้ยจะถูกนำไปใช้เพื่อประโยชน์ของสาธารณะไม่ใช่ของส่วนบุคคลอะไรแบบนี้
คุณแพรรี่1 นาทีสุดท้ายคำถามนี้ดีผมว่าน่าจะเกิดในคำถามนี้แหละ ที่ตอบทางบ้านบอกว่า สมัยเนี้ยคือเมื่อได้รับการยอมรับแล้วเนี่ยเขาก็ดีใจแล้วก็เขาเข้าใจใน ไหนให้โอกาส พอ ทุกอย่างมันมากมายแต่เราบอกว่า นั่นแหละครับ เขา ใจเราเรียกแล้วกัน
สบายใจ
เขาสบายใจอยากให้ความหวังอยากให้คุณแพรรี่เนี่ยช่วยเตือนหน่อย
หนูมองว่ามันต้องแฟร์กันและเท่ากันหมดอย่าให้มาตรฐานแบบนี้มันถูกนำมาใช้เฉพาะกับคู่รักที่เป็น LGBTQ เพราะต่อให้เป็นคู่รักที่เป็นชายจริงหญิงแท้การมีพฤติกรรมทางเพศหรือมีพฤติกรรมเชิงชู้สาวที่มันไม่เหมาะสมมีหมดทุกคู่มีหมดทุกคู่และสังคมก็ต้องใช้มาตรฐานเดียวกันในการมอง และหนูก็เห็นด้วยว่าในคู่รักที่เป็น LGBTQ ก็เช่นเดียวกันเราก็ต้องมีกรอบมีมาตรฐานของความรัก ในลักษณะที่ เคารพเคารพแล้วก็รู้จักแบบเคารพประเพณีเคารพจารีตเคารพอะไรที่มันเป็นความดีงามของสังคมแบบเดียวกันกับคู่รักอื่นเช่นเดียวกัน
ค่ะ
ค่ะ
จบด้วยข้อคิดดีๆจากคุณแพรรี่วันนี้ ไปพร้อมกันเลยนะคะคุณแพรรี่คะ
ค่ะสวัสดีทั้งสองท่านค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีคุณผู้ฟังค่ะพบกัน
ค่ะค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน <laughs> มาแล้วค่ะ โอ้ย รับบท สัมภาษณ์ฉ่ำ นานๆก็จะแบบ feeling แบบมีสาระแบบนี้สักทีนะคะทุกคนนานๆก็จะมี feeling แบบ ฉ่ำนะ ฉ่ำก็วิทยุเขาโทรมาก็ ขอความเห็นหน่อยรับบทให้ความเห็นเราเป็น influ เราก็ต้อง เราเป็นอินฟลูเอนเซอร์ไงเราเป็นอินฟลูเอนเซอร์เราก็มีหน้าที่ให้ความคิดความอ่านกับผู้คนในมุมมองแล้วเราก็เป็นส่วนหนึ่งของสมาชิกภาพ นะเราเป็นส่วนหนึ่งในสหภาพ LGBTQ นะคะเราเป็นสมาชิกของสหภาพ LGBTQ โลกนะคะ <laughs> เราก็ต้องให้ความเห็นเขาเราก็ต้องให้ความเห็นเขาหน่อย นั่นแหละจบ ก็จบไปนะคะก็คุยไปช่ำ ให้ความเห็นกันไปอะไรกันไป เผื่อมันจะไปต่อยอด เผื่อมันจะไปช่วยต่อยอดมุมมองต่อยอดอะไรได้ สวัสดี 1,200 คนนะคะ สวัสดีค่ะสวัสดี 1,200 ท่านนะคะ <laughs> สร้างอะไรคะสร้างบ้านค่ะ กำลังก่อสร้างอะไรก่อสร้างบ้านจ้ะ ก่อสร้างบ้าน ก็รอเวลานะคะ ตอนนี้เสร็จแล้วไม่มีอะไรแล้วเหลือแต่ ลงเสาเข็ม เหลือแต่รอลงเสาวันที่8เดือนหน้าค่ะอันนี้งานนี้เขาเสร็จหมดแล้วงานช่างเสร็จหมดแล้วเดี๋ยวเอาดินลงให้มันอันนี้ดินลงขอบอันนี้ค่ะดิฉันโพสต์แบบบ้านไปแล้วนะคะใครอยากดูหรืออยากได้ไอเดียแบบบ้านไปใครที่กำลังจะสร้างบ้านอยากได้แบบบ้านหรือไอเดียอะไรที่จะไปดัดแปลงก็ไปดูได้ที่บ้านฟ้านะคะ โพสต์ให้แล้วเห็นปะโพสต์ให้แล้วเห็นปะ โพสต์ให้แล้วไปดูนะคะ ก็โพสต์ให้แล้วก็สามารถไปดูได้ แบบบ้านแบบใจ วิ่งได้สบายเลย ไปดูได้นะคะเผื่อใครสนใจเอาไปเป็นแบบ เป็น reference ไม่ห่วงนะคะไม่ห่วงหรอก เพราะบางคนมันชอบแบบบ้านไม่เหมือนกันดิฉันอาจจะคิดไม่ค่อยเหมือนคนอื่นนะคะดิฉันไม่ชอบบ้านแนวสไตล์ยุโรป ดิฉันว่ามันไม่เข้ากับบ้านเรา ไม่เข้ากับที่ที่ดิฉันอยู่ด้วยบ้านเรามันอยู่ชนบท บ้านเรามันอยู่ชนบท มันต้อง อยู่ชนบทมันจะต้องบ้านมันจะต้องออกแนวแบบ บ้านสวนนิดๆสไตล์แบบชนบท นะก็เลยเอาแบบ ไม่ค่อยแนวสไตล์ยุโรป ไม่ชอบบ้านสไตล์ยุโรป นี่รั้วค่ะ